ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับพระปิดตา ของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะครับแต่ หลายท่านมองข้ามนะครับ ในความเป็นจริงแล้วพระเครื่องรุ่นนี้ มีอะไรที่น่าค้นหาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นราคายังจับต้องได้อยู่นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงพระปิดตานะทะนะนั่นเองนะครับพระปิดตานะทะนะที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นพระเครื่องที่ มีพุทธศิลป์แล้วก็ พุทธลักษณะที่งดงามนะครับแล้วก็ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังมองข้ามอยู่ว่า ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะจดจำได้แต่ปลดหนี้จัมโบ้นะครับแต่ในทางกลับกันแล้วพระปิดตานะทะนะ เป็นพระสำคัญของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับเรามาท้าความกันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับปิดตานะทะนะที่ผมถืออยู่นี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี 2522 นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2522 นะครับจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด2เนื้อนะครับ2เนื้อ เนื้อที่ผมถืออยู่นี้นะครับ นี่ก็คือเนื้อเกสรนั่นเองนะครับ เนื้อเกสรนะครับจัดสร้างทั้งหมด 2,750 องค์นะครับ 2,750 องค์นะครับสำหรับเนื้อเกสรที่ผมถืออยู่นี้นะครับจะบรรจุตะกรุด2ดอกนี่ เห็นไหมครับบรรจุตะกรุดอย่างนี้ครับ2ดอก แล้วก็เนื้อเกสรนะครับ จะ บรรจุตะกรุด แปะตังแบบนี้นะครับ2ดอก ตะกรุดเงินแบบนี้นะครับ เนื้อต่อไปนะครับก็คือเนื้อ ใบลานนะครับ เนื้อใบลานแบบนี้นะครับ จัดสร้างทั้งหมด ถ้าเป็นตะกรุด เงินคู่แบบนี้นะครับจัดสร้างทั้งหมด 7,740 องค์นะครับ เนื้อใบลานนะครับ แต่บรรจุตะกรุดเงินทองนี่อย่างนี้คือเนื้อใบลานเหมือนกันนะครับ แต่ด้านล่างจะ บรรจุตะกรุดเงินทองนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ ตะกรุดทองคำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตะกรุดเงินแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น บรรจุตะกรุด เงินแล้วก็ทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างไม่เกิน100องค์นะครับ แบบ หายากเลยนะครับ ก็จะเป็น เนื้อใบลานนะครับ บรรจุตะกรุดทองคำคู่จำนวนการสร้างไม่เกิน10องค์ ไม่เกิน10องค์นะครับ ถ้าเกิดเป็นทองคำคู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงปิดตานะทนะนะครับ ปิดตารุ่นนี้นะครับ ความสูงนะครับ โดยเฉลี่ย 2.7 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ จะกว้างทั้งหมด 2.3 เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ พุทธลักษณะก็คือเป็นพระปิดตานั่นเองนะครับ เป็นพระปิดตานั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านบนเขียนวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ด้านล่างเขียนหลวงปู่โต๊ะ ยันนะครับ เป็นยันนะ ยันเถาะ แล้วก็ยันนะนะครับ แต่ วงการจะเรียกกันว่าเป็นปิดตานะทะนะนะครับสำหรับความน่าสนใจของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากปิดตานะทะนะที่ผมถืออยู่นี้นะครับ สร้างเนื้อใบลานเพียง 7,740 องค์นะครับ บรรจุตะกรุดคู่แบบนี้นะครับ หากเปรียบเทียบกับ พระปิดตา จัมโบ้2นะครับ หรือจัมโบ้บีนะครับ หรือยันสุดกิติงาพิมพ์ใหญ่เนี่ยจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 34,974 องค์นะครับ หากเปรียบเทียบกับปิดตายันดวงเล็กสร้าง 51,174 องค์ ส่วน เราจะเปรียบเทียบกับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ ก็จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 22,040 องค์ หรือเราจะเปรียบเทียบ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือปิดตาปลดหนี้หลังยันตรี ก็สร้างทั้งหมด 18,600 องค์ เท่ากับว่า พระปิดตานะทนะ สร้าง 7,000 องค์ น้อยกว่าปิดตาชุดไตรมาสทั้งหมดนะครับ ราคาก็ยังย่อมเยาจับต้องง่ายนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วย เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับ แล้วก็ขนาดกำลังกระทัดรัดเลยทีเดียว ส่วนยันด้านหลังนะครับ เป็นยันนะ ยันเถาะยันนะ เท่ากับ ยันด้านหน้าคือนะ หลังก็คือนะ คือไม่ว่าจะไปไหนนะครับ ก็มีทั้งคนรักทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ รอบเราเนี่ยไปหมดก็จะมีแต่คนรักนะครับ ตัวเราก็จะเป็นยันเถาะก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับรุ่นนี้แน่นอนเลยอย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกหลายท่านเนี่ยยังให้ความสนใจยังไม่ถึงกับรุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้น่าสะสมเป็นอย่างมากเนื่องจากรุ่นนี้บางองค์ก็จะมีเกศาเห็นไหมครับ องค์นี้มีเกศา หลายเส้นเลยนะครับ เป็นพระชุดที่น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะเอ่ยถึงปิดตาตะกรุดคู่อย่างนี้นะครับ หากไปเจออยู่ในปิดตาปลดหนี้หลังยันนะและตะกรุดคู่นี่เป็นแสนแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะมาเปรียบเทียบรุ่นหนึ่งก็คือ นะทนะเนื้อเกสรถูกไหมครับตะกรุดคู่ หากเราจะเปรียบเทียบเนื้อเกสรตะกรุดคู่ก็จะไปเกิดใน ชุดปิดตาปลดหนี้หลังยันนะตะกรุดคู่ขึ้นมาเนี่ยก็ทะลุ200,000สวยๆถึง 300,000 บาทนะครับแต่นะทนะนี่ยังราคาหลักแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ยังจับต้องได้นะครับ ก็เลย แนะนำเพื่อนๆมาสะสมรุ่นนี้กันนะครับเพราะประสบการณ์ก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ ใครใส่แล้วมีแต่ชีวิตเจริญรุ่งเรืองวันนี้นะครับผมกินตลาดภูก็จะพาเพื่อนๆมาพบปิดตานะทนะสอนวิธีการดูเบื้องต้นให้กับเพื่อนนะครับ การดูเบื้องต้นนะครับจดจำแม่พิมพ์ให้แม่นยำนะครับ พิมพ์ นะทนะเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลย ลักษณะปิดตาทรงอูมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จดจำพิมพ์แบบนี้ให้แม่นยำนะครับพิมพ์จะไม่ออกเป็นวงรีหรือวงกลมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเหมือน ปิ๊กดีดสายกีตาร์เนี่ย แท้เลย แท้เลยนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นยำนะครับสังเกตอีกองค์นะครับนี่เนื้อเกสรเห็นไหมครับ เหมือนปิ๊กที่เราเอาไว้ดีดกีตาร์ครับ พระจะไม่ออกเป็นลักษณะวงกลมหรือวงรีนะครับ เห็นไหมครับไม่ออกเป็นวงกลมหรือวงรีนะครับ ลักษณะคล้ายปิ๊กกีตาร์ครับ เห็นไหมครับ หากเพื่อนๆนะครับดูนานๆแล้วผมรับรองเลยว่าต้องหันมาชอบพระเครื่องรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าด้วยขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็หากลองใช้แล้วประสบการณ์มากมายทีเดียวนะครับเรามารับชมอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือฟอนต์ด้านหลังของแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ ฟอนต์ด้านหลังจะเป็นมาตรฐานตัดเหลี่ยมนะครับ ชัดเจนคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับ จดจำฟอนต์ตัวหนังสือให้แม่นยำนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดลึกครับ คมชัดลึก แม้พิมพ์จะกดไม่ชัดนะครับแต่ก็จะมีมิติของฟอนต์ในตัวหนังสือชัดเจนครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก วันนี้นะครับผมกิมตลาดภูก็นำพระปิดตาที่เพื่อนๆหลายคนอาจมองข้ามนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นพระปิดตาที่มีพุทธลักษณะและพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับหันมาสนใจพระเครื่องรุ่นนี้กันมากขึ้นนะครับส่วนใครมีพระเครื่องที่ผมถืออยู่นี้นะครับปิดตานัทนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อใบลานเนื้อเกสรหรือตะกรุดทองคำ คู่เงินหรือทองคำคู่ ติดต่อมาทางผมได้นะครับ ผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีปิดตานะทะนะ ติดต่อมาทาง QR code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะครับ หรือ ID Line ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ